สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้เราจะมาทำการ Reaction Official Pilot ของซีรีส์เขมจิราต้องรอดถูกต้อง
เขมจิราต้องรอด ใช่
เฮ้ยมันเป็นแบบแนวแบบสยองขวัญใช่ปะ
เออบังเอิญบังเอิญแบบเห็น แต่ก็เห็นเขาเป็นกระแสกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละเนาะ
ตั้งแต่เป็นนิยายแล้วนะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี แต่ว่าต้องบอกทุกคนก่อนว่า ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นแล้วจะได้ทำไหมหรืออะไรยังไง อันนี้ไม่ไม่ได้รับปากอะไรใครทั้งนั้น
ไม่รับปาก
แต่ว่าแค่อยากดูเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะ
แค่อยากดูใช่
เออ
ทำเก็บไว้สักหน่อย
ทำเก็บไว้สักหน่อยดูซิว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่อนาคตยังไม่แน่นอนแล้วก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะแต่ว่า
ยังไม่แน่นอน จริง อีกน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือ
อืม มาแหละ
มาทำ Pilot
อืม
ดูกัน
ชิมลางชิมลาง
ชิมลางไปก่อนนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามกัน
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
แล้วก็มีมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
Super Thanks ครับ
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเรามีคำสาปร้าย ลูกชายทุกคนจะต้องถึงแก่ฆาตก่อนอายุยี่สิบเอ็ด
อุ้ย
ยี่สิบเอ็ดอายุยังน้อยมาก
จริง
สร้อยเส้นนี้มีไว้เพื่อปกป้องลูกจากคำสาปนั้น ส่วนชื่อที่แม่ตั้งให้นี้ มันแปลว่าปลอดภัยตลอดกาล แม่หวังว่าลูกจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
เฮ้ย
วาย
ว้ายกุ๊กกูอะครับ
ไอ้เข็ม
อุ้ยสร้อยหาย
อุ๊ย สับร้ายประจำตระกูล
ถึงกับทำตะกรุดที่แม่มึงให้ไว้เสื่อมเลยวะไม่เคยเจอใครมีไอร้ายตามติดเยอะขนาดนี้เลยกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงดิ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยเจดเดี๋ยวทนอีกแค่ครึ่งปีอะเราก็จะพ้นจากคำสาปนี้แล้ว
ปกติมึงไม่หลอกมึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืมเป็นไอเลย
มาแล้ว
มึงไม่จบแค่นี้หรอกเราต้องหาคนมาช่วยวะ
อุ้ยเป็นแบบ feel แบบ
อืม
หมู่บ้านต่างจังหวัด
แต่ลางนี่บ่แม่นของมึง
เจดแน่ใจนะว่าไม่ได้หลอกเรามาเจอผู้นำลัทธิบ้าบออะไรเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยน่ารักอะ
เดี๋ยวพูดพ่อครูแบบนั้นสิวะวิชาของพ่อครูอ่ะเขาเรียกว่าคุณไสยขาวเว้ย
น้องน่ารัก โอ้
คนนี้ของจริงตระกูลแกเป็นหมอธรรมที่ปกป้องหมู่บ้านเนี่ยมาหลายชั่วโคตรแล้วเขาต้องปกป้องหมู่บ้านนะถ้างั้นเราว่า
คุณหมอหล่อ
จริงพ่อหมอหล่อเกิน เท่มากพ่อหมอครับ
ครับ
เออ แบบไทยมากเลยอ่ะ
โอ้
เอ้ย
หมอผีต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้องกูขนาดนี้
เอ้ย
หน้ากูสึกหมดแล้ว
น้องจุ้มมาก
เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรกูมันบ่แม่นเรื่องที่กูสิเข้าไปเสือก
แต่นี่ชีวิตของมึงคอยเด้อกู
ไม่ชอบอ่ะ
เนอะพูดแบบภาษาถิ่นนะ
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะ
ไอ้เข็ม
ตำหนักพ่อ
ไอ้เข็ม
ถ้าเขาไม่อยากช่วยก็เรื่องเขาเถอะปัญหาของเราเราหาเองได้อยู่แล้ว
ปกติมึงไม่ได้หัวร้อนแบบนี้หน่อยทำอย่างกับงอนพวกกูไปได้พรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่พ่อครูอ่ะใจแข็งไม่นานหรอก
พ่อครูจะไม่ช่วยเขาจริงๆเหรอจ๊ะ
น้องน้อง
นั่นสิจ๊ะพ่อครูพี่เข็มเขาออกจะน่ารัก
ดูเป็นเงินทอง
ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
โอ้ย
รีบไปเถอะเดี๋ยวมืดแล้วมันอันตราย
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
กลับไปอยู่ด้วยกันนะเข็ม
เอ้ย
เข็มเป็นไรปะวะ
น่ากลัว
ไอ้เข็มเข็ม
คุณเจตครับที่คุณพาพวกเรามาที่ค่ายอาสาเนี่ยผมรู้นะครับว่าคุณเจตกับคุณเขมอ่ะมีอะไรปิดบังผมอยู่
ใช่เวลาไหมเนี่ยไอ้เข็ม
อุ้ย
คุณเขมเดี๋ยว ไปตามพวกกู
ว้าย
เข็มเข็มไอ้เข็มไอ้เข็ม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 
อุ้ยเขาคงแต่สโลงด้วย
อุ้ยเจอแล้ว
ไอ้เข็ม
คุณเข็ม
ไอ้เข็ม
คุณเข็มคุณเข็มกูเอง
<laughs>
อุ้ย
อืม
ขอร้องเถอะครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม
เอาละ
เงาจริงเหรอวะไอ้เข็ม อืม ตัดสินใจแล้ว เราจะอยู่ที่นี่ต่อจนกว่าพ่อครูจะยอมใจอ่อน
อุ้ย
พ่อครูเป็นคนพูดเองนี่ว่าถ้าอยากทำอะไรก็ให้รีบทำเราว่าเราอยากอยู่กับพ่อครูไปก่อนอะ
พ่อครูต้องเป็นอะไรแบบเนี้ย
ตกหลุมรักพ่อครูปะเนี่ย
เฮ้ยน่ารัก
อืมเราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ
พ่อครูเท่อะ
แต่พอเห็นหน้าเขาแล้วมันรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยอะ
โอ้ my god อย่างนี้สิวะ
ไม่ต้องมาแซวเลยนะ
กระเด็น
แล้วพริกกระเด็น
เจด
คุณเจดเดี๋ยวแซวคุณเขมเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อครูแกได้ยินเข้า คุณเขมเขินหมดแล้วเนี่ย คุณเขมกลับมาก่อน
อ่ะ
ความรักมันห้ามกันไม่ได้
ผมเข้าใจครับ มึงใส่แว่นก่อน
คนใส่ตาสั้นอ่ะเนาะ
จริงๆผมก็พอจะดูออกอยู่ ไม่ได้ตาบอดเหมือนใครบางคน คุณเขมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องที่คุณเขมชอบพ่อครูอ่ะ ผมจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อครูครับ
ครู
พ่อครู พ่อครูฟังผมก่อนครับ
หนูตำรวจ
คือจริงๆผมไม่ได้หวังอะไรอย่างนั้นเลยนะครับพ่อครู
หยุด อะไรที่มึงคิดอยู่ตอนนี้ ตัดใจซะ
น่าดูอ่ะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมพวกคุณต้องเกลียดผมขนาดนั้นอ่ะ เราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
อุ้ย
อุ้ย
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ไป แต่มึงอย่ามาบังคับฝืนใจกู
เข้าใจแล้วครับ งั้นหลังจากนี้ พ่อครูก็อย่ามาใช้มึงกูกับผม เพราะเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
อืม งอนงอน
ถ้าพวกมึงอยากช่วย ถ้าพวกแกอยากช่วยมันจริงๆ สิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือสอนวิชาอาคมให้กับพวกแก ถ้าอยากจะเรียนรู้จริงๆ ก็ต้องฝากตัวเป็นศิษย์
เฮ้ยดีอ่ะ
ไม่ต้อง
ทำไมครับ
การจะถวายตัวเป็นศิษย์ใครนั้นต้องกล่าวคำสาบานยกผู้นั้นให้เป็นอาจารย์ ไม่ล่วงเกิน หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
เพื่อนมองแบบ
เข้าใจแล้วครับ
รู้สึกจะโกรธนะ
คราวนี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด
โอ้ย
อืม
ว้าว
อุ้ย
น่าสนใจเนาะ
มึงอย่ามาเสือกเพราะไม่ว่ายังไงกูจะไม่ยอมวางมือจากมัน
มีกรีนนี่ต้องแบบปัง ว้าย
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะผมไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้มาก นอกจากขอให้เชื่อใจกัน ฉันจะทำทุกทางให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
ว้าว
ว้าย
เขมจิราต้องรอด
พ่อครูจะรับของหวานต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
ต้องใส่สโลงนะพ่อครู
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมากกว่า
พ่อครู
บอกให้เรียกว่าอะไร
พี่ใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะครับ พูดอะไรของคุณครับคุณเจตคิดไปเองหรือเปล่า
กูไม่คิดไปเองเว้ยดูยังไงพ่อกูต้องมีใจให้เข็ม
เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพ่อครูอ่ะเขาต้องละทางโลกหมดแล้วแน่
ได้ยินปะ
พ่อครูหล่อจัง
พ่อครูพี่
แค่สลบแป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
เขายิ้ม
น่ารักของมัน
อืม เอ้ย เฮ้ ย ส่งกันแล้ว
เป็นไรเอ่ย
เป็นไรครับ
อ่านนิยายมาเยอะ
เออ
แล้วพอได้แบบเนาะนึกออกปะพอมันได้แบบเห็นแบบ
จริงทุกคน
เอามาทำเป็นไลฟ์อย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าพวกเราอ่ะเป็นสายอ่านฟิกอ่านนิยายเยอะมากทุกคนแล้วก็
นิยายแนวเนี้ยเราก็อ่านกันมาบ้าง
แนวนี้ก็อ่าน เพราะว่าชอบอะไรที่เป็นแบบว่า
เหนือธรรมชาติ
ใช่พ่อครูมีวิชาเอยอะไร
แฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบแรก ๆ ก็เกลียดกันด่ากันแต่แบบมันก็ต้องมีเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาอะไรเงี้ย
หลังๆปกป้องเธออ
ซึ่งก็อ่านฟิกมาเยอะทุกคนแต่ว่า การที่จะมาเห็นแบบเนี้ย
มันไม่คิดว่าไม่ได้เห็น
เออมันไม่
โอ๊ย
ไม่ได้ expect ว่าจะเห็นเพราะมัน
เราก็เราก็ซีรีส์ที่ทำเป็นแนวเนี้ย
ทำยาก
น้อยมากๆที่เราที่ที่เคยเห็นเนาะ
ถ้าเป็นแนวแบบไสยศาสตร์จริง ๆ อย่างนี้เลยเราว่าน่าจะยังไม่เคย
ในแง่ในแง่ในแง่ของในซีรีส์วายที่เกิดขึ้นในแง่
อ่า ใช่อุตสาหกรรมซีรีส์วาย
ใช่แบบน้อยมากที่จะมี
แฟนตาซี
แนวเนี้ยออกมา
เนาะแบบเหนือธรรมชาติเจ้าหญิงเจ้าชาย
เออ
เออ
เจอบ่อยแต่ว่าไปในทางที่เป็น
เออ
ไสยศาสตร์เป็น thriller เป็น horror อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนี้
เนาะแทบจะไม่เคยเจอเลย
จริง เท่าเท่าที่พวกเรา
เท่าที่ประสบการณ์จากพวกเราเออ
ไม่เคยดูแนวนี้มาก่อน
ใช่
เลย
เลยเลยรู้สึกว่า
มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วก็จากการที่ดูแค่ตัวอย่าง
เออ
pilot อะไรเงี้ย
เขาก็จัดเต็มอยู่นะ
รู้สึกว่าโอ้โห
ทำถึงมาก
หนึ่งคือเขาทำถึงมากแค่ตัว pilot อะเขาทำถึงมาก แล้วก็
มีความน่ากลัว
เราว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเลย
เม็ดเงินจำนวนมากนะ มีแบบมันดูแบบสมจริงแบบ
อย่างแค่
ดูไม่เล่นเลยอะ
แค่ในรูปที่แค่เปิดมาตอนแรกที่น้องตกใจแล้วแบบพังอ่ะเอ้ย
เออ
อันนั้นรู้สึกตกใจตามจริงคือแบบ คือมันรู้สึกแหละว่าเหมือนแม่งจะมีอะไรปะวะเพราะรูปมันดูน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะ แต่แบบไม่ได้คาดคิดแล้วแบบ เออเขาทำได้ทำให้เรารู้สึกว่า
production เอย
เออน่ากลัว
โอ้เขาลงทุนมากเลยอะ
อะอย่างแบบแต่งหน้าแต่งหน้ากรีนอย่างเงี้ยฉากที่อยู่นอกสายสิญจน์แล้วแบบหน้าแบบเป็น crack ขึ้นมา
ฉากพิธีกรรม
ของกราฟิก
เออ
ฉากพิธีกรรมอะไรเรารู้สึกว่าเขาทำแบบทำได้เสมือนจริงทำได้ขนลุกมาก
ตำหนักพ่อครูแบบ
เอ้ย
location
เออกำลังจะพูดว่า location ดีมาก
โหแบบภาพมาเลยอะ
มันเลยรู้สึกว่าสมจริงกับกับการแบบ
ๆอืม
เนาะมีป่ามีอะไรแบบนี้ดูเป็นแบบ
ใช่มีวัวดูเป็นเวิร์กเป็นตำหนักของเขาจริง
บ้าน
แล้วแบบใช้ภาษาถิ่นแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย
ฉันชอบมากแบบเออดูเขาจะเล่นกับวัฒนธรรมอะไรยังไงก็น่า
จริง เออ
ความเชื่อ
สนใจ
มากเลย
เอาจริงเราก็อยู่กับอะไรแบบนี้มามามาทั้งชีวิตอะเนาะแต่เรายังไม่ได้แบบเออเราเห็นอีกด้านหนึ่งเวลาเอามานำเสนอออกมาผ่าน
ใช่ อืม
จริง
การตีความของผู้กำกับอะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะเอาจริงนิยายเราก็ไม่เคยอ่านเลยทั้งสามคนแต่ว่า
จริง ใช่ใช่
เห็นที่ติดเทรนด์มาตลอดเลยนะ
ใช่ คือเป็นนิยายดังเลย
ดังเลย
ใช่ทุกคน เหมือนพี่อ้อมน่าจะเคยอ่าน แต่ว่า
ใช่พี่อ้อมนางบอกว่าแบบไม่ทันอ่านไม่จบ
พี่อ้อมบอกว่า เอออ่านไม่จบมาแล้วก็บอกว่าแบบ เออสนุกจริงแล้วก็แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยซึ่งแบบเออพอมาได้เห็นเป็นแบบ live action แบบนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้น่าตื่นเต้น
น่าตื่นเต้นดีอ่ะ
character น่ารักมากเลยทั้งพ่อครูทั้งเข็ม
ใช่ นี่ก็อ่านพ่อครูมาเยอะเนาะแบบให้เห็น
เออใช่
เธอพ่อครูเขาแบบเขาเท่มากเลยเขามีความเป็นพ่อครูสูงมากแบบ
แล้วโอ้ น่ารัก ใช่
มีความขรึมขรึม
เนาะแบบเข้มเข้มไทย
น้องน่าจะต้องทำกัน่บ้านเยอะเนาะเพราะมันน่าจะต้องมีการแบบไปเวิร์กช็อปไป
อ่าใช จริง
ๆภาษา
ศึกษาแบบพ่อครูที่แบบจริงๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บุคลิกอะไรอย่างเงี้ยการพูดจานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ถือศีลต่างๆเออใช่ได้เลยอ่ะ
เรารู้สึกว่าได้นะได้เลยแต่ว่า ไม่ไม่แน่ใจว่าต้องดุกว่านี้อีกไหม
หรือเปล่าเออเออใช่ใช่
เพราะว่าดูความเคร่งขรึมของเขาอะมันดูมันดูได้อีกนิด
เออ
อืม
ได้อีกอะนึกออกไหม
ความเป็นพ่อครูเนาะแบบ
ใช่
มีเวทมนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือดูแบบ
อาจจะต้องแบบโผงผางอะเสียงดัง
เอออะไรแบบนี้คิดว่า
น่าจะเข้มได้กว่านี้อีก
หลังจาก pilot นี้ออกมาน่าจะได้รับแบบ feedback ไปส่วนหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะไปทำได้อีกเยอะเลยน่าจะแบบเอา
เออ feedback นะ
ทำให้ดีขึ้นกว่านี้
ไป ต่อได้อีกเยอะเลย
แต่ถามว่าเขินไหม
เข
เคิิ
น
นอยากกิน
แค่นี้ก็เขินแล้ว
ฉันอยากทำกล้วยบดชี
กูเขินแบบโอ้ยเขาคือถูกต้องมากคือเขาใส่สโลงอยู่บ้านอ่ะมึงนึกออกปะ
ของหวาน ใช่คือเป็นพ่อครูที่ติ๊กถูก
ใช่ถูก
จริงเข็มส่วนตัวเขมจิราคือน่ารัก
จริง น่ารักมาก
มาก
คือน้องเป็นแบบ feel แบบนักศึกษาที่รู้ว่าตระกูลตัวเองต้องคำสาปแล้วก็ต้องพยายามทำยังไงให้
อืม
แก้ไขปัญหาอะไรเงี้ย
รักษาชีวิตตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย
ใครรู้อะไรก็อย่าเล่าเพิ่งเล่า
เออ
เออใช่ทุกคน
นะเพราะว่าแบบ พอได้แค่แค่ดูก็คืออยากอยากมีอยากมีโอกาสที่จะทำ
จริง
เออเพราะแต่เรายังไม่รู้เลยทุกคน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่หรือคิวตอนนั้นจะเป็นยังไง
ใช่ แล้วเออช่องทางต่างๆที่จะฉายอีกไม่รู้เหมือน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ไม่รู้
กันว่ามันจะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
เอื้อยังไง
ใช
เพราะว่าซูนไงยังไม่รู้
่ ยังซู
ยัง
เลยว่า
ไง
ไม่รู้
เมื่อไหร่แล้วอันนี้แค่เป็น Official Pilot คือมันยังต้องใช้ระยะเวลาบ่มเพาะไปอีกน่าจะระยะหนึ่งเลย
เวลา อีกเยอะเลย
แต่ถามว่าทำดีไหมเขาทำดีมากเลยนะกับกับสิบเอ็ดนาทีอ่ะ
เออแค่ตัว Pilot นี่คือจัดเต็มมากคือรู้สึกว่าเหมือนเราเห็นแวบๆน่าจะพี่ออฟเป็นคนกำกับด้วย
รอบเดียวเหรอ
แล้วรู้สึกว่าถ้าพี่ออฟเป็นคนกำกับรู้สึกว่าแบบ
ฉันก็ไว้ใจได้
ทำถึงแน่นอนคุณออป
จริง
ว่าพี่กินจะต้องเป็นผีที่สุดปัง
ชั่น จริง
เออ
จะต้องเป็นตำนาน
เออจะต้องเป็นตำนาน
ผีในตำนานแน่นอนเพราะว่าน่ากลัวมากเลย
ฉันชอบมาก เนาะ
จริงรู้สึกว่าทุกคนแบบทำถึงนักแสดงทุกคนน่ารักมาก
น่ารักมากจริง
เนอะรวมถึงเพื่อนอีกสอง character ด้วยน่ารักมากเลยคิดว่านั่นแหละได้มีเวลาเวิร์กช็อป
ใช่
อืม
อีกระยะหนึ่งคิดว่าน้องน่าจะทำได้ดีขึ้นมากๆเอาไว้เดี๋ยวแบบ
ขอให้ลูกค้าเข้าเยอะ
ใช่คิดว่าเม็ดเงินเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่าง
ๆที่ชอบของเข้าแหละ
ไปถึง
ใช่
เออ
เนอะเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าต่อไปน่าจะมี Official แบบที
trailer teaser
เอออะไรแบบ
teaser อะไรอย่างนี้ที่
อะไรอย่างเงี้ย
teaser อะไรแบบนั้นมาค่อยๆปล่อยสายแล้ว
จริงจังแบบ ใกล้จะฉายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้เห็นการพัฒนาขึ้นอีก
ใช่ เนาะ
แค่นี้ยังแบบ
คิดว่าคิดว่าน่าจะจัดหนัก
ขนลุก
ปังอืม
จัดเต็มมากกว่านี้อีกแน่นอนนะความ
จริงเนาะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะ
เนาะแล้วมันมันมีทั้ง comedy มีทั้งโรแมนติกแล้วก็แบบความแบบ
ความชื่อเออเออ
ความน่ากลัวอะไรเงี้ยแบบครบรสอ่ะเออ
เออความกุ๊กกู จริงจริงจริงน่าสนใจมากเลยทุกคนเป็นอีกหนึ่งแนวที่น่าติดตามเนาะเออให้กำลังใจเนาะ
ใช่โหวงการซีรีส์วายบ้านเราก็คือ
มันไปไกลแล้ว
เนาะตอนนี้ต้องมีหลากหลาย
หลากหลาย
เออเนาะการแข่งขันมันค่อนข้างจะแบบสูง
จริง
สูง
ก็
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เนาะเป็นกำไรคนดูเนาะแบบนี้เนาะเออ
กำลังคนดูอย่างเราจริง
นะทุกคน
นั่นแหละ ค่ะฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เย่
วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย